สวัสดีค่ะ คุณเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า บางครั้งเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างด้วยความกระตือรือร้น แต่พอเวลาผ่านไป มันกลับกลายเป็นเพียงกิจวัตรที่ทำไปโดยไม่ได้รู้สึกอะไร Lillian Hellman นักเขียนบทละครชาวอเมริกันผู้มีชื่อเสียง เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งต่างๆเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่ลงเอยด้วยการเป็นนิสัย ลองนึกดูนะคะ ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความหวังมากมาย เหมือนการปลูกต้นไม้ในสวนของเรา เราเริ่มต้นด้วยความตั้งใจ เลือกเมล็ดพันธุ์อย่างพิถีพิถัน เฝ้ารดน้ำ เฝ้าพรวนดินทุกวัน ด้วยความหวังว่าจะได้เห็นดอกไม้บาน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป การดูแลสวนกลับกลายเป็นเพียงงานที่เราต้องทำ เราลืมชื่นชมความงามของใบไม้ที่เขียวขจี ลืมสูดกลิ่นหอมของดอกไม้ที่บาน ในชีวิตประจำวัน เราอาจเคยตั้งใจว่าจะเขียนไดอารี่ทุกคืน ด้วยความหวังว่าจะได้บันทึกความทรงจำและเรียนรู้จากประสบการณ์ แต่พอทำไปสักพัก มันกลับกลายเป็นเพียงการจดบันทึกสั้นๆ โดยไม่ได้ใส่ใจกับความรู้สึกหรือบทเรียนที่ได้รับ หรือในที่ทำงาน เราอาจเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ด้วยความกระตือรือร้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันกลับกลายเป็นเพียงงานประจำที่ต้องทำให้เสร็จ โดยไม่ได้รู้สึกถึงคุณค่า หรือผลกระทบที่มันมีต่อองค์กร แต่เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ความหวังของเรากลายเป็นเพียงนิสัยค่ะ เราสามารถรักษาไฟแห่งความหวังให้ลุกโชนอยู่เสมอได้นะคะ ลองนึกถึงเจนกูดอล นักวิทยาศาสตร์ผู้อุทิศชีวิตเพื่อศึกษาและอนุรักษ์ลิงชิมแปนซี เธอเริ่มต้นงานวิจัยด้วยความหวังที่จะเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้ แม้จะผ่านมากว่า 60 ปี เธอยังคงทำงานด้วยความกระตือรือร้นและแรงบันดาลใจเหมือนวันแรก เธอไม่เคยปล่อยให้งานของเธอกลายเป็นเพียงนิสัย แต่ยังคงมองเห็นคุณค่าและความสำคัญในทุกๆวัน ในชีวิตประจำวัน เราสามารถรื้อฟื้นความหวังในสิ่งที่เราทำได้ค่ะ เริ่มจากตั้งคำถามกับตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรที่มีความหมาย แม้แต่การทำอาหารมื้อเย็นก็สามารถเป็นโอกาสในการแสดงความรักและดูแลสุขภาพของคนที่เรารักได้นะคะ ในที่ทำงานมองหาวิธีใหม่ๆในการทำงานประจำ หรือคิดถึงผลกระทบเชิงบวกที่งานของเรามีต่อเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้า ขอให้เราร่วมกันสร้างนิสัยแห่งการรักษาความหวัง ให้ทุกการกระทำของเราเต็มไปด้วยความหมายและแรงบันดาลใจ เพราะเมื่อเราทำเช่นนั้น ชีวิตของเราจะไม่ใช่เพียงการทำตามนิสัย แต่จะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวังและความหมายในทุกย่างก้าว ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ